ฮายสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี วัสุขุสุขคนเด้อ วันนี้ออกมาหน้าคือเก่าพี่น้องก็คือมา ปั้นเขาพี่น้อง หน้าสาวตีบแดดเมื่อวานนี่เด้อเนาะ มื้อนี้สิมาปั่นตอนแรกพี่น้องอากาศ แดดแดดร้อนเนาะแล้วก็มีลมนี่ดีแต่มันมีลมพี่น้อง ตอนนี้กำลังเกียมพี่น้องอีพอกำลังไปให้รถเขาลงมาเนาะสาวตีกะกำลังไปเอาน้ำกินแล้วก็ ซื้อกระสอบพี่น้อง ซื้อบ่หลายหรอกกระสอบอ่ะซื้อสิบห้าสอบเนาะ มันน่าจะบ่ได้หลายเนาะเพราะว่าเขาเฮาน้อยเดียวนึงพี่น้อง แต่บ่มีไผมาหรอกมีตั้งแต่เพื่อนไก่นี่แหละพี่น้องเพราะว่าเขาเฮามันบ่หลายเนาะ จักหน่อยถ้ารถพลเพิ่นมานั่ง นั่งพักผ่อนกันเนาะ เดี๋ยวสิปินกล่องล้างให้พี่น้องเบิ่งกองเขาเลย นี่พี่น้อง กองเขาขอยไรอยู่ว่าสิบสอบนี่ เรียบเกี่ยวพี่น้องเอ้ยเขาน้ำท่วมเนาะเรือซ้ำนี่อันเดียวแล้ว ตอนนี้เบิ่งเล็กๆเข้าไปเตะบานพวก <laughs> อันผู้ใหญ่อยากเตะก็เล็กน้อยเนาะเอา เกี่ยวว่าเอาเจียวมากินเจียวข้าวเยื่อน เด็กพี่น้องเขาซื้อ เป๊ปซี่น้ำแข็งเนาะ มาไว้ให้กินเพื่อว่ามันเมื่อยมันอากาศร้อนแดดได้พี่น้อง ในรถกำลังมาเนาะรถฝนได้เย็น <laughs> รถ ฝนกำลังลงไปพี่น้อง รถในบ้านนี่เนาะว่าเป็นรถของน้องปอเด้อ
นะ
ไปเล็กๆไป
เอาแล้วกันปะ อยากจะสมมติ
ล่มอดีเหมือนขี่ไงสิบ่อันเขาว่าบ้านเขาเบิดบ่ เจ้านัดไปคนใส่กันเด้อ สวัสดีพี่น้องเมืองอยู่อยู่
โอ้ สบายดี
โอ้สมากบงามแต่
เด็ดเด็ด ว้าด้านน้ำมันถูกทาง ไปทางหัว ด้านน้ำมันแข็งขึ้น แม่นบ่วะ
เขาเก่งเก่งน้อยๆอ่ะก็ดี
อีดี วัดปะ วันปะ
นี่แหละพี่น้องกองเขาเขาน้อยๆหนึ่ง
กับนี่อันจะมาเมื่อย
จะมาเมื่อยน้อยใส่
ลายเมื่อย
กองใหญ่ร้ายเมื่อยดีแหละแหลดอีก แต่ว่าลบแห้งดีแล้วหมดนี่ เขาไม่ได้เหือนเขาดิ ก็จะไปหากบผู้ ใช่ว่าแม่นอันนั้นวะ อีบอบบ่ นี่ว่านี่ก็บ่เล่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ ไปแม่ห้ามไปเอามัดเขาอีฝูยังยังอยู่ ไปพี่น้องค่ะเบื้องต้นพ่นเพิ่นจ้ะ น้องเอ้ยเด็กๆเขา มีแตะพูน้อยๆเนาะ มาหน่ะแม่มานี่ <laughs> สบายลูกไอเตีย มานั่งอยู่ห้องนกไปนั่งอยู่ลงมาเลย ไปพี่น้องตอนนี้มาพ่นเขาเด้อพ่นเขาหน้าสาวตีมาเบิ่งกันว่าสิได้จักสอบเนาะ ตอบตอบ โอ้เขาเพื่อนนะเบิร์ด กี่ง่ายพี่น้องผู้ ไปผุดเบิร์ดแล้ว เป็นจังไดสมาไงคักแท้ <laughs> เด็กหน่อยพอเด็กหน่อยยังอยู่อยู่ ควันตอนนั้นกันมาพ่อ ควันตอนนั้นเบิดกันวะ มาไงคักแท้นี่ เด็กๆ ช่วยกันพี่น้อง ความแดดๆเนาะตอนนี้ประมาณสามโมง เล็กหน่อยมาดูโจ ขาส่งเอาคุณ มาเบิ่งพี่น้องบาเข่าเลยจักสอบแล้วเนาะ มาเบิ่งเบื้องนี่ เอ๊ะแล้วเขาสี่สอบแล้ว <laughs> สิวัดกองเลยเขาสี่สอบ <laughs> สมกองเขาฮ้อนกองหน่อยเนาะพี่น้อง สอบก็สอบไม่ใหญ่เนาะสอบหน่อย มาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบ แบบบ้านมาเลย บัดทองแล้วนี่หัน <laughs> ก็ยังว่าเขาคอยเห็นได้อยู่ว่าสิบเขาว่า <laughs> เหลือเล่มเบิดเท่านี้แหละเลยบ้านเอ้ย เพราะว่าเขาซาสีเพชรกับบ้านเนาะพี่น้องมันบ่ออกเนาะ บ่ได้ลำเบิดหะนะ แม่หน่อยมันก็มาค้นซอยกัน ที่หาสอบไปซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปค้นซอยเด็กๆก่อน ได้ไง ก็สิค้นตัวนี้ก่อนจังมาค้นตัวนี้พี่น้อง แกออกออกมาไว้แต่แกไปยืนอยู่ผู้ที่ พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเบิดกองแล้ว เขาเฮาว่าทันถึงสิบสอบซ้ำ มา จักสอบไปซ่อน ฮะ <laughs> พี่น้องคนเขาจะเบิดกองทั้งอะไรสิบสอบ แต่อีเตอร์เนี่ยหน้าปีนี้ได้หน่อยที่สุดพี่น้องเอ้ย สมมาเล่มเขาในพี่น้อง เขาน้ำท่วมเนาะ แก้วไปค้นน้ำแบบบ้านพุ่น ไปไป ไปค้นเปลี่ยนมากันอาหาร เจ้านะ เจ้าน้าถ่ายเขาพี่น้อง คนเขาไปหนีได้น้อยที่สุด แล้วล้ำล้างหมู่พี่น้องแล้วล้ำล้างแวนว่าเขาลายอะไร แค่ว่าถาเขามันบ่สุกเนาะ ทีมงานข่อยบ่มีไผอยู่เลยพี่น้องมีแต่บ้านเนาะมาซอยเพราะว่าเขามันบ่ร้ายพี่น้องเอ้ย คนตั้งแต่ลูกหลานน่ะก็เดียวเนาะ สาวตีบสื่อปลาหรอกพี่น้องปลาสามโตมาปิ้งก็ตำมะคุงเนาะกินข้าวแรงกับ อ้ายเนี่ยไอ้ซ่าไอ้สื่อเนาะมาซอย แล้วก็เล็กน้อยเนาะ แต่ละเทื่อพ่นเขาอยู่หน้าสาวตีบหันขาเป็ดขาไก่เป็นได้พี่น้อง นี่ว่าเล่มเขาเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปพ่นซอยกันก็เด้อ แล้วแล้วพี่น้องตอนนี้ เรียบร้อยเนาะ ยังยังยังตัวนี้ไอ้เชิญ ไอ้เชิญ ไอ้ย่อมันนี่ โอ้ยขอรถไฟ ขอรถไฟมา แล้วแล้วว่ามันเขาให้จะสอบ มาเต็มรถไถซ้ำพี่น้อง ให้เขาหน่อยที่สุดของการเฮ็ดนาเนาะ โอ้สุดท้ายพี่น้องเลย ยังลัง แม่ ยังลังมึงอย่านี่ แก้ว ย่าจะไม่ไม่ย่อแล้วจ้ะเนาะ ได้แล้วพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> อ่าพอดีไหลรถน้อง แล้วแล้ว แล้วเลยพี่น้องมาเบิ่งเขาอะไรจักสอบจักสอบยังไงช่วย อ่าและสิหาสอบสวย สอบมา ก็มาคอยซื้อ ซื้อกระสอบมาสิบหากระสอบน้อย สิบหาสอบ
มึงว่าที่หัวครึ่งหามึง
กระสอบนี่น้อยหนึ่งไอ้บ้านเลย แล้วแล้วพี่น้อง อะไรไกลสิ
การใช้กระจายรถเฮียตอนนี้
โอ้ คอยหอยมันได้รถไอ้สูน
หอยใส่วันไหน
ได้ห้าเอารถตัวนี้จะ
แหมไม่สิจากคือ
ได้ห้าไม่ให้คอยเออเอามา
แม่มานี่ ไปอีกแล้วเขาเห็นก่อนแต่เรื่องทง
ยังเข้าไปอยู่ใน
คือเกี่ยวนะมันหาครึ่งประเด็นมันคือเกี่ยวแน่
จะป้าเกี่ยวไปกองใช่ป่ะพ่อ
แน่ลวงนึงนั่นนี่อ่ะ ไงลวงลวงนึงเหรอวะ เกี่ยวเลย
เกี่ยวเลย
กูว่าเกี่ยวกูอ่ะ
เกี่ยวเข้าไปในรถ
โบจ้าคนนี้เบื้องไหนเออจะที่ดามมันเนี่ยเบื้องนี้ฮะ
ให้ได้เกี่ยวมันดอก พี่น้องเอ้ยไหลสิหาสอบเนาะ
เดี๋ยวมันจะบ่มุ่นบ่เฮ้ย
ขอโทษ
กูหุ่นเนาะมันไหลเป็นเรื่องเนาะเครื่อง
ยังเนาะขนาดกระเจหันขึ้นดึงเอากระเจออกยัง
<laughs> ปั่นได้ปะ <laughs> หนาว เล็บเขาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันพุ่งมาใส่คนหยัด
สิบหาสอบเครื่องเนาะเดี๋ยวเครื่องหน่อยตัวนั้น เหยียบดอยเลยเนาะ ไปสิขึ้นมาเฮือนก่อนวันนี้
เดี๋ยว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 สาวเกียร์เดี๋ยว
ไปพี่น้องเดี๋ยวเรียบร้อยเด้อนะเฮาปีนี้
สุดท้ายสุดท้าย
เดี๋ยวสิเอาอันนั้น เขาไปไว้เนาะ เอาไว้อยู่เพื่อนเอื่อยเพื่อนพี่น้องเราเฮามันเอาไว้บ่ได้เด้อ ช่วงนี้เขาดีพี่น้องกองเขาดีแต่นังกองเพื่องเนาะ โอ้ยมีแต่เขาดีเพราะว่าเขาน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยปีนี้ เขามันบ่ตึง เป็นประมาณนี้เนาะ วิทย์อยู่บ่อันนี้ ห่วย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  อย่านะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันอยู่เพื่อนเด้อเอา
นะ
เขามันงามตัวอยู่รุมเบื้องนี่
คนน้องนี่แง่ขาวๆยังพวงว่าเขาละทาง
เป็น ตัวเกี่ยวเลยเพิ่น
ทุกเจ้าญาติเกินสมองคิดไม่เอาขึ้นไปสี
เด้มเอา คนมาไหวนี่พี่น้องมาไหวเพื่อนเอื้อยสาวตีบเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
บ่ได้อยู่หรอกพี่น้อง
ไป
แต่ว่า
ไปช่วย
เอามาใบเครื่องของตอนน้ำท่วมมาเลยเนาะ ปูนไว้มันแข็งบ่หรือว่าพอ
ตั้งที่รถจะมาอยู่ บอกว่าซื้อก็ทีแม่เบี้ยซื้อ
เอามาไว้ให้หนูกัด เขาก็ดิ
มึงสภาพมันไม่ทำมึงสภาพนี่สภาพ
เกี่ยวเกี่ยวป้าผู้ชายเขาเห็ดเกี่ยว เกี่ยวกับบาฮัก
นี่แรกเดี๋ยวจะโดนพกเอาไว้
ไปไปไปต่อยอามากันนั่นไป ไปเบิ่งเบิ่ง
แล้วขอถามแม่สาวอีพอแล้วตอนนี้เราเอาไว้ไป โมมี่เมย์เมสาวเมสาวแล้วเอาไป
แม่เราเสื่องไว้เด้อ
มีว่ามีคนมา
ป้าดพี่น้องมาเบิ่งหมากกันนี่เฮาเนี่ย หมากมีเป็นพัวอยู่ เป็นแสงอยู่เนาะ โห ที่ท้องแหงลาย
โดนตั้งตั้งตั้งหุ้งเป็น
หมากมีอันนั้นเด้อพี่น้องหมากมีผายเออ ส่วนน้ำมาคุ้งเนาะ เพื่อนเดือยสาวตีบ่ได้บ่ทั่วหรอกพี่น้องไปหาเงินก็บ่ได้ เนี่ยได้แต่จังสีเนาะ ไป ไปไปเมื่อไป พี่น้องหลังจากผลเขาเดี๋ยวมาแต่หน้าเนาะสาวตีบ มาปิ้งปลาพี่น้องปิ้งปลากับตำบักหุ่งเนาะให้เด็กน้อยกิน กินเขาแรกนี่แหละพี่น้อง ซื้อปลามา ปลาเน้นนี่ดิ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเด็กน้อยมันกินตำบักหุ่งเนาะอยู่นอกพุ่นแหละ ไปเดี๋ยวสิ ย่างพาไปเบิ่งข้างนอกพี่น้อง กินข้าวแบบเฮาพ่นข้าวน้อยๆเนาะบ่ได้พ่นข้าวหลายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย กินข้าวอ้อแซ่บบ่เล็กๆ <laughs> แซ่บ บ่เผ็ดบ่เจ้าให้กินเลยเซยเนาะ
บอกเลย
อ่ากินตำบักหุ่งพี่น้อง
ตอนไหนเอ่ยพ่อนั้นจำมีเอลปิดคลิปหน่อย
โอ้ เลี้ยงเขาเล็กๆพ่นเขาหลายๆศอกอยู่ๆไปพ่นซอยมานี่ กินกิน กินตำบักหุ่ง <laughs> กับข้าว อ้าวเพิ่นเพิ่นมากินผักเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวเอามาให้อีกผัก ว่าท่านี้เนาะพี่น้องเลี้ยงเขาเล็กหน่อย